มีความเป็นห่วง อ่ะจ้ะ
ทีนี้เราไปดูอีกเรื่องนึงเรื่องที่เมื่อวานเป็นตัวเลขน่าตกใจขึ้นมาก็คือที่
ค่ะ สองพัน กว่า
อ่าในเรือนจำใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานนี้ครับทางนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะพร้อมด้วยนายอายุสินทบพันธ์นะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็นายแพทย์วีรกิจหานปริพันธ์นะครับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ร่วมกันแถลงข่าว
ค่ะ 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 อืม
ชี้แจงเรื่องว่ายืนยันว่าทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยไม่มีการปกปิดข้อมูล
อืม
โดยคุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าการคัดกรองหาเชื้อโรคในเรือนจำเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วเพราะได้รับรถพระราชทานตรวจโควิดทำให้ตรวจได้เร็วเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับแล้วก็มีการส่งข่าวแจ้งให้ทางญาติเนี่ยทราบแต่ส่งเนื่องจากผู้ติดเชื้อมีจำนวนมากก็เลยไม่สามารถแจ้งข่าวได้รวดเร็ว
ค่ะ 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 อืม อืม
เขาบอกตามมาตรฐานสากลเนี่ยผู้คุมหนึ่งคนจะดูแลผู้ต้องขังหกคน
อืม
แต่ของไทยผู้คุมหนึ่งคนผู้ต้องขังสามสิบสามคน
อันนี้คือหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเป็นผู้ต้องขังที่ติดเชื้อแต่หมายถึงว่าผู้ต้องขังมาตรฐาน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อ่ามาตรฐานตามมาตรฐานคือของเราเนี่ยบุคลากรน้อยก็ทำให้เลยแจ้งแจ้งแจ้งเรื่องไปช้า
อ๋อ <chuckles> ของเราบุคลากรน้อยหรือคนทำผิดเยอะ <chuckles> เอางี้
คือแล้วตอน
มันดูไม่สวนทาง มันดูสวนทางกันเนาะ
คุณสมศักดิ์บอกด้วยว่าบอกตอนนี้ก็มีก็มีการพยายามที่จะให้จำนวนลดลดจำนวนผู้ต้องขังลงเพื่อให้เกิดความแออัดอ่าฮะจากที่ก่อนเข้ามาเนี่ยก่อนเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยมีผู้ต้องขัง
จ้ะ ค่ะ
สามแสนเก้าหมื่น คนทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น คนก็ลดลงไปนะฮะ
อืม ค่ะ
ทำให้ได้ผู้ต้องขังเนี่ยได้มีพื้นที่ต่อคนเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นจากเดิมเนี่ยคนเราไม่ถึงหนึ่งตารางเมตรนะ
โอ้โฮ
ตอนนี้ได้ หนึ่งจุดสอง ตารางเมตร
เพิ่มมาอีกนิดนึง อีกสองร้อย
นิดนึง นี่พื้นที่
พี่แต่ว่าเอาจริงนะคือ ตอนนอนอะ อะตอนที่ใช้ชีวิตกลางวันอะไม่เท่าไหร่เพราะว่าพื้นที่มันกว้าง
อ่า นั่นน่ะ
แต่ละคนก็ไปใช้ชีวิตของเขาไปทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย
ครับ
แต่ไม่ถึงหนึ่งตารางเมตรเนี่ย คือน่าจะตอนนอนที่ คือต้องนอนแบบ
เบียดเสียดกัน
อือหือ
ใช่ไหม
ใช่ เคย เคย เคยเข้าไปดู ไม่ ไม่ แต่ไม่ถึงกับ
เคยเข้าไปแต่ตอนกลางวันใช่ไหมพี่เข้าไปที่ที่ไปทำข่าวคือก็ไปตอนกลางวันยังไม่เคยเข้าไปตอนกลางคืน
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ เออไปตอนกลางวัน ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน แต่ว่าเคยคุยกับทางผู้คุมอะไรเงี้ย หรือเคย
อืม
เคยลอง ลองถามนะผู้ต้องขังเนี่ย
อืม
ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เขาก็บอกว่าคือนอนแบบ นอนไหลชนไหล่อ่ะ
อ่า
ไหลชนไหล่แบบไม่ใช่นอนตัวกว้างด้วยนะ นอนตะแคง
อ๋อ
ยากลำบาก
อ่ะคุณสมศักดิ์
อย่าทำผิดกันเลย
คุณสมศักดิ์ยังบอกเลยเขายืนยันว่าไม่มีการปิดข่าวนะครับเปิดเผยทุกข้อมูลมาตลอดก็ทางอ่าถ้ายาเนี่ยก็จะให้ยาที่หากยาทางสาธารณสุขให้มาไม่พอ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทางกรมราชทัณฑ์ก็จะซื้อเองเพื่อรักษาทุกคนขอให้ญาติผู้ต้องขังทุกคนสบายใจได้
อื
ส่วนกรณีที่มีการโพสต์รูปหน้ากากอนามัยบางมากลงใน
ม
Facebook นะก็ได้สั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงไปแล้วอ่าว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ ทางด้านนายแพทย์วีรกิจครับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็บอกว่า
ค่ะ
สามารถดำเนินการ ตรวจเชิงรุกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดแยกผู้ที่
ค่ะ
ติดเชื้อออกมาได้ทั้งหมดนะฮะ
อืม
ก็คือจะเห็นว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิดเนี่ยสัมพันธ์กับพื้นที่ในจังหวัดสีแดงทางเรือนจำกลุ่มแรกที่ติดไปก็คือเรือนจำที่นราธิวาส
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเขาสามารถ
ใช่ใช่
ควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
อืม
ก็เหลือเพียงติดเชื้อที่เป็นกลุ่มสีเขียวไม่กี่รายเท่านั้น
ค่ะ
ก็ ตอนนี้มีผู้ที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า คนแยกเป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อสีเขียวเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
คน
อืม
ระดับสีเหลืองอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน แล้วก็กลุ่มสีแดงหรือที่กลุ่มที่มีอาการหนักสี่คนในจำนวนนี้มีผู้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่หนึ่งคนเท่านั้น ตอนนี้มาตรการทาง
อืม
กรมราชทัณฑ์เนี่ย
ของราชทัณฑ์
เขาเพิ่มการกักตัวจากเดิมสิบสี่วันใช่ไหมตอนนี้เพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดวันแล้วแล้วก็ตรวจ
ค่ะ หมายถึงว่าคนที่เข้าครั้งแรก
ใช่ใช่กักตัวก่อน
จ้ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าบางทีสิบสี่วันมันไม่มันไม่มันไม่ไม่เห็น
มันไม่เห็นผลนะเนาะ
บางคนก็ตรวจ สามสี่ ครั้งก็จะเจอแล้วก็จะมีการตรวจเชื้อสองครั้งด้วยกันคือวันแรกที่เข้าเรือนจำแล้วก็หลังกักตัวครบยี่สิบเอ็ดวันหรือสามสัปดาห์เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ก็ใช้ rapid test เพื่อความรวดเร็วในการคัดกรองนะฮะ
อืม
ก็ ส่วน ขณะที่คุณอายุธ
ค่ะ
ทางท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยบอกว่าจากการสอบสวนโรคเนี่ยในส่วนของทัณฑสถานหญิงกลางที่ที่มีผู้ติดเชื้อนะของผู้หญิง
ค่ะ
สันนิษฐานว่าเชื้อเนี่ยมาจากผู้ต้องขังที่เข้าใหม่ ส่วนเรือนจำพิเศษกรุงเทพติดเชื้อจากเจ้าหน้าที่รายหนึ่ง
อืม อืม
ก็ก็จะจัดตั้งโรงพยาบาลตอนนี้ใช้แดนสามแดนสี่จะตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อดูแลผู้ติดเชื้อทั้งหมดอยู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าในการแถลงข่าวเนี่ย ท่านก็ไม่ได้พูดถึงว่าจริงๆแล้วยอดที่เกิดขึ้น มันคือยอดตรวจมาแล้วกี่วันด้วย
อืม
อันนี้คือเป็นข้อสงสัยของประชาชนแหละ
อ่าฮะ
คือทุกคนอยากรู้ว่ายอดเนี้ยคือเป็นยอดกี่วัน
อืม
เออ ที่คนเขาพูดถึงกันว่าปกปิดหรือเปล่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอาอยู่ๆยอดมาพุ่ง
สองพันแปดเลยทีเดียวตูมเดียว
ใช่ อันนี้คือยอดอะไร ยอดจากไหน ยอดจากทั่วประเทศหรอ หรือว่ายอดเฉพาะเรือนจำกลาง
อื
ทัณฑสถานหญิงหรือเปล่า
ม
อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เมื่อวาน ท่านก็ไม่ได้พูดถึง
อืม
อืม ก็สงสัยกันต่อไป <laughs> เราก็สงสัยกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าราชทัณฑ์เขาก็ยืนยันว่าเขาก็ควบคุมสถานการณ์ได้
ครับ
จ้ะ
อืม
นี่มันยังมีอีกหนึ่งกลุ่ม อีกหนึ่งกลุ่มก้อน
อ่า
ที่ พบว่ามีผู้ติดเชื้อ
ครับ
ค่อนข้างสูง
อืม
เลยนะคะ นั่นก็คือโรงงานเขาเรียกว่าแคมป์คนงานก่อสร้าง
อืม
ของบริษัทผู้รับเหมารายใหญ่แห่งหนึ่ง
ครับ
ในเขตพื้นที่หลักสี่นั่นเอง
อ่าฮะ
อ่ะ หลังจากที่ได้มีการตรวจคัดกรองไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
ล่าสุดทางผู้อำนวยการเขตหลักสี่
อืม
ก็ได้ลงพื้นที่นะคะแล้วก็มีการประกาศปิดแคมป์คนงานเรียบร้อยแล้ว
ครับ
การประกาศปิดแคมป์คนงานก็คือการห้ามคนงานที่อยู่ด้านใน
ออกมา
ออกมาและห้ามคนที่อยู่ภายนอกเข้าไป
แล้ว อ่า
นะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะทางนายสมบัติกนกทิพย์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตหลักสี่พร้อมด้วยผู้บริหารเขตนะคะ เข้าตรวจแคมป์คนงานก่อสร้างภายในซอยยายผลบริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ค่ะ พร้อมทั้งติดป้ายประกาศห้ามบุคคลเข้าออกสถานที่ดังกล่าวโดยเด็ดขาดนะคะภายหลังจากที่มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยผลปรากฏว่าคนงานภายในแคมป์ดังกล่าวติดเชื้อโควิดจำนวนมาก แล้วก็ได้มีการแจ้งให้คนงานภายในแคมป์ทำตามมาตรการนะคะก็คือมีการกักตัวและปฏิบัติตามข้อกำหนดในการป้องกัน เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคเป็นการเรียบร้อยแล้ว
อืม
รวมทั้งได้กำชับให้เจ้าของบริษัท ทำความสะอาดสถานที่จัดการน้ำใช้น้ำทิ้งและจัดการขยะ อย่างเคร่งครัดด้วย นอกจากนี้ประชาชนที่อยู่โดยรอบก็อาจจะเกิดความกังวล
ครับ
ทางผอ.เขตค่ะก็เลยได้จัดรถรับส่งประชาชนที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับแคมป์คนงานนี้นะคะ
อืม
ไปตรวจคัดกรองณสถาบันป้องกันและควบคุมโรคเขตเมืองหรือสปคมกรมควบคุมโรคที่อยู่ตรงวัดพระศรี
ครับ
กับอีกจุดหนึ่งก็คือสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงที่ตอนนี้มีการคัดกรองแรงงานที่อยู่ในมาตราสามสิบสามอยู่
ครับ
นะคะเพื่อจะได้ลดความกังวลแล้วก็จำกัดวงการระบาด และการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคให้เร็วที่สุดด้วย นอกจากนี้นะคะทางผู้อำนวยการเขตหลักสี่เนี่ยก็ เตรียมที่จะตั้งจุดคัดกรอง
ครับ
นะคะในแคมป์คนงาน โดยร่วมกับทาง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
อืม
นะคะ ขออภัยค่ะเป็นแคมป์คนงาน ขออภัยค่ะเป็นการร่วมกันตั้งตั้งจุดคัดกรองเชิงรุก
อืม
ให้แล้วเสร็จภายในสองวันนะคะ
ครับ
โดยวันที่สิบสี่พฤษภาคมแล้วก็สิบหก สิบห้าพฤษภาคมและสิบหกพฤษภาคมนี้
อืม
ก็จะดำเนินการคัดกรองทั้งแรงงานชาวไทยแล้วก็ต่างด้าว
อืม รวมทั้งหมดประมาณแปดร้อยคนด้วยกันนะที่
ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยอดยอดรู้สึกว่าเจอเจอไปแล้วหนึ่งร้อย เก้าสิบหกคน
อืมจากทั้งหมดแปดร้อยคนใช่ไหมตัวเลขที่ดู
น่าจะจากแปดร้อยคนเพราะเหมือนกับเขา
ที่อ่าอ่า
ตามรายงานข่าวเนี่ยมีระบุว่าคัดกรองไปละสามร้อย
อืม
พบติดเชื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซึ่งจำนวนตัวเลขชัดๆเนี่ยยังไม่มีการออกมาระบุว่ามีคนในแคมป์คนงานทั้งหมดเท่าไหร่
ครับ
จ้ะ ทีนี้มันลามไปถึงทุกวงการ
ใช่
เรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด แล้วก็ส่งผลกระทบต่อรายได้และเศรษฐกิจของคนในทุกๆพื้นที่
อืม อ่าฮะ
เห็นเมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งท่าน
ใช่ที่โดนพิษโควิดเล่นงานเป็นอดีตดาราดังเออต้องบอกอายุเก้าสิบเลย
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ขอดูขึ้นรูปมาเลยค่ะ ขึ้นรูปมา
นี่จำได้ไหม
คุ้นๆน่ะพี่เติ้ล
ที่จำได้เลยนี่คุณคุณเบิร์ตพิทยาณระนองครับอดีตดารา
แต่ชื่อเขาคุ้นมากเลยนะ แต่แต่หน้าเนี่ย ค
อดีตุ้
นๆน่ะ
อดีตดาราชื่อดังครับเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งไทยเยอรมันอายุนี่ตอนนี้ก็ห้าสิบปีนะฮะก็ที่เคยโด่งดังจากยุคประมาณเก้าสิบเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮาในจังหวัดเชียงใหม่เลยเมื่อวานหันมาขับแกร็บ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่งอาหารในพื้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รับแจ้งก็เข้าไปสอบถามไปพูดพูดคุยกับเจ้าตัวก็เจ้าตัวก็บอกว่าในอดีตเนี่ยเคยเล่นภาพยนตร์ละครแล้วก็ประกวดในแบบเนี่ยเดินแบบมามากมายจนกระทั่งประมาณยี่สิบห้าปีก่อนเนี่ยก็หันหลังให้กับวงการ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ อืม
ไปประกอบอาชีพทำธุรกิจทัวร์ก็คอยทำหน้าที่คุยประสานงานกับแขกชาวต่างชาติ
ค่ะ
จนกระทั่งมาเจอพิษโควิดเนี่ยเล่นงานเนี่ยเมื่อตอนปลายปีหกสองใช่ไหมแล้วก็ปีหกสามต้นมาบริษัททัวร์ก็ประสบปัญหา
อืม
ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา งานก็ไม่มีก็เลยออกจากงานมาหันมาทำธุรกิจ
อืม ค่ะ
online ขายกาแฟโกโก้สมุนไพรแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงผิวอาหารเสริม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คุณเบิร์ตบอกว่าสาเหตุที่มาขับแกร็บฟู้ดส่งอาหารเนี่ยเพราะอยากมีเงินใช้แบบวันต่อวันก็ทำการศึกษาแล้วก็สมัครเข้ามาตอนเนี้ยทำงานมาได้ห้าวันละ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีรายได้ต่อวันประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
อืม
ตอนทำงานเนี่ยก็ไม่มีใครจำได้หรอกเพราะใส่หน้ากากก็ป้องกันตัวเองตลอดฉีดพ่นฆ่าเชื้อตลอดเวลาเวลาที่รับรับอาหารให้ลูกค้าครับก็จะตั้งใจทำเรื่อยๆกะว่าจะตอนนี้จะเป็นอาชีพหลัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าตอนนี้คนนี่ตกงานเป็นจำนวนมาก
อืม ค่ะ
ตัวเองเนี่ยก็อายุมากแล้ว
อืม
ก็ไม่รู้จะใครจะรับไปทำงาน
อืม
ก็ตั้งแต่ออกจากวงการการแสดงมา ยี่สิบห้า ปีแล้วเนี่ยแต่เขาคุณเลยบอกว่าถ้าถ้ามีโอกาสได้กลับไปเนี่ย
ค่ะ ก็ยินดี
ก็ก็ยินดีจะกลับไปเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวพี่เติ้ลดูดิเขาห้าสิบอ่ะ ก็ยังดูดีอยู่นะ
ถ้าพี่ห้าสิบอยู่
อ้าวก็ดูดีไง
โอ้ไม่
ก็ดูดีไง เออเราดูดีในแบบของเราไงพี่เติ้ล
เขาบอกว่าตอน ตอนนี้คุณเบิร์ตขอโฟกัสกับงานส่งอาหารก่อนครับก็จะยึดเป็น
อื ม
เป็นอาชีพหลัก เลยเพราะว่าตอนใช้เงินก้อนสุดท้ายเนี่ยไปซื้อรถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจักรยานยนต์เนี่ยมาใช้ในการประกอบอาชีพแล้ว
อืม อืม
อ่าคุณเบิร์ตบอกว่าตอนนี้อยู่เป็นโสดเป็นคนอยู่คนเดียวนะครับก็เห็นใจคนตกงานเพราะว่า
ค่ะ
ได้รับผลกระทบจากโควิดเป็นอย่างมากเพราะว่าตัวเองเนี่ยเจอมากับตัวเลยก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าอย่าอายทำกินทุกคนมีภาระเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ทั้งหมดไม่ว่าจะดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวดูแลตัวเองก็อยากให้สู้นะฮะอย่าท้อเชื่อว่าไม่นานจะดีขึ้น
ค่ะ อืม
ครับ
ดู ดูจากรายชื่อ อ่า อ่านะ ชื่อละครที่คุณเบิร์ตเคยเล่น
อ่า
มีอย่างวังน้ำวน
ก็มี มีวังน้ำวน
ศีรษะมาร
ศีรษะมาร
อ่ะศีรษะมารเนี่ย
ตอนเด็กทันไหมทันทันทัน
ทัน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 กลัวด้วย กลัว กลัว <laughs> แล้วมีอะไรรักสุดท้ายที่ปลายฟ้า
อืม
ดอกโศกรักลอยลมนะคะ ตอนนี้คุณเบิร์ตเขาก็อยู่ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่ อ่าฮะ
เออไม่มีใครจำได้จริงๆแหละ หมายถึงเขาใส่หน้ากากด้วย
ก็ตอนตอนตอนใส่หน้ากากก็ไม่รู้
แล้วแล้วทำไมมีคนรู้อ่ะว่าเป็นคุณเบิร์ต ต้องมีคนจำได้แหละ
พี่ว่าน่าจะน่าน่าน่าจะตอนถอดหรือเปล่าตอนถอดอาจจะเห็นอยู่ก็เลย
อืม
เป็นที่ฮือฮากันไป
ใช่
อ่าฮะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าน
ครับ
ที่เป็นตัวอย่างว่าได้รับผลกระทบเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบนะ
แต่ก็สู้ชีวิตนะฮะ
ใช่ ก็ตอนนี้ก็มีช่องทางไหนที่เราสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาได้ก็คงจะต้องช่วยต้องคือเขาเรียกว่าอะไรนะก็ต้องสู้ดิ้นรนกันก่อน
ครับ
ดิ้นรนกัน เป็นเฮือกเฮือกไป
อ่า
นะคะ ไปดูเรื่องของน้องยังพอมีเวลาเหลือไหมคะ ได้นะคะอ่ะไปดูอีกสักเรื่องละกัน